นี้นะครับเป็นของเล่นใหม่น้องไอเดียเพิ่งได้มาอีกแล้วในราคา สิบหก บาทนะครับ คือถูกมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไอเดียลองเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบิน แต่มันไม่ใช่เครื่องบินไขลานนะ แต่มันยูแบบยูแล้วก็ไปได้เลย
บินก็บินก็
อ๋อ มันมันเป็นเครื่องบินยังไงอะลูก บอกท่านผู้ชมหน่อยดิอุ้ยนี่ โอ้ยูเหรอใช้ยูอ่ะ อุ้ยนี่นี่นี่ยูอย่างนี้นี่เนี่ยดูพ่อ นี่นะ ยูแล้วก็ไปเลยยู อืมนี่นะฮะก็เพลินไปนะครับ
ไม่ต้องไปนี่
อุ้ย นี่มีตาด้วยนี่เห็นไหมเครื่องบินมีตาด้วย เห็นไหมลูก
นี่
นี่
ด้วย
เอออ่ะเดี๋ยวพ่อปล่อยนะไอเดียเตรียมรับนะ โอ้ย อายุให้พ่อดู
เครื่องบินบอกแล้ว
ไปยางเครื่องบินไปยาง
ไปแล้ว
ไหนลองอ่ะลองเล่นให้พ่อด้วยยูมายูมาหาพ่อดิ โอ้ยอุ้ยถึงเลยโอ้ยเก่งมาก อ่ะนะเกียมรับนะเกียมรับนะ
อะไร
อ่ะนะ ไปแล้วนะอู้ไอเดียมั่งอ่ะหัน
อะไร
แววเอาตรงๆดิตรงๆตรงๆลูก อ่ายูดีๆยูดีๆอ่าเออนะยูอย่างนั้นแหละเอาเลยอุ้ย อุ้ยแรงมาก อ่ะนะรับนะ โอ้โห ว้าว โอ้โหเครื่องบินกลับ อ่ะนะเตรียมรับนะเตรียมรับนะขยับไปอีกดีลูก ถอยหลังไปอีกอ่ะนะไปแล้วนะ
ไม่นะ
โอ้โห เอาเอาหันหน้าดิหันหน้า หันหน้าหันหน้าเอาไปเลยโอ้โหถอยหลัง เครื่องบินถอยหลังด้วยด้วย
ไม่
เอาแล้วนะฮะ
ใจ
เครื่องบินจะไปแล้ว
ไม่ได้ อื
เอ้าเครื่องบินเหยียบมือแล้ว
มว่ะ
มา
อื
อื
ม
ม โอ้โหแรงด้วย อยู่มาใหม่ โอ้โหมาอยู่มามา
แม่กูตา
เออ มาแล้วโอ้โหแรงมากเอาไปแล้วนะ ตบมือตบมือไปแล้วนะ กอดอกรอแล้วกอดอกรอแล้ว แปวแอว